พี่จะโอนสายต่อให้น้องคุยกับอีเต้ยอีจันนะครับ โต๊ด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  สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะมีน้องฝึกงานมาฝึกงานที่เพจอีเต้ยอีจันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะโทร สัมภาษณ์แล้วก็แกล้งน้องไปด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ติดต่อจากเพจอีเต้ยอีจันนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เรียนสายน้องสุนันทาศรีสมฤทธิ์ครับ
ค่ะ กำลังพูดค่ะ
ครับผม น้องสุนันทาสนใจจะฝึกงานที่เพจอีเต้ยอีจันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีเคสไหนของเพจอีเต้ยอีจันที่รู้สึกว่าประทับใจน้องสุนันทาไหมครับ
เคสไหนนะ เออ ที่ลูกสาวตามหาพ่อค่ะ
โอ้ มีเยอะเลยครับ
ล่าสุด ล่าสุดเลยอะค่ะที่ลูกสาวตามหาพ่อแล้ว ติดต่อไม่ได้ติดต่อพ่อไม่ได้ก็ยังแบบพยายามตามหา ยังติดต่อ
ทำไมทางเราไม่รู้สึกคุ้นเคสที่น้องพูดมาเลยอะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรก็ได้ครับผม เบื้องต้นทางเราขอสอบถาม เพื่อเป็นความรู้พื้นฐานของนักศึกษาที่จะมาฝึกงานกับทางเพจเรา อธิบายกระบวนการการสื่อสาร SMCR ให้เราฟังหน่อยครับ
SMCR ใช่ไหมคะ กระบวนการสื่อสารนะคะ เป็น
ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ
คือ เป็นการจำลอง จะพูดว่าอะไร คือเป็นผู้ส่งสารค่ะแล้วก็มี M ที่เป็นข้อมูลข่าวสารC คือ Channel แล้วก็R คือผู้รับสารค่ะ
โอเค ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ครับ มันคือการค้น Google ใช่ไหมลูก ชุดต่อไปนะครับ บุคคลใด มีมารยาทในการฟังมากที่สุด ข้อที่1 อาริยา นาหนังสือ ที่อำเภออุดม
ค่ะ
อาริยานาหนังสือที่อุดมตั้ง <laughs> สุนันทาครับ
ค่ะ
ขออภัยขออภัยที่พี่หัวเราะนะครับ
ค่ะ หนูก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ค่ะพี่เสียงมันขาดขาดหายหายบ้าง
วาเป็กใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน จากการฟังข้อความโฆษณาต่อไปนี้ใช้กลวิธีการใดในการเขียน 1. ใช้คำเร้าอารมณ์ 2. มีเหตุผลและหนักแน่น 3. ใช้คำความหมายกว้าง 4. นำเสนอจุดเด่นของสินค้า 5. ความน่าเชื่อถือของข้อมูล
สี่ค่ะจุดเด่นของนำเสนอจุดเด่นของสินค้าค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ โอ้เก่งจังเลยครับ โอเค การสอบถามเบื้องต้นผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะโอนสายต่อให้น้องคุยกับอีเต้ยอีจันนะครับ
ได้ค่ะ
ตุ๊ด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  สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องสุนันทาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่เต้ยเองนะ
ชอบเสียงดี
ค่ะโอ้ย
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
ตกใจ ตื่นเต้นมาก
พี่แซวเล่นเฉย